He soars, just like I
สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง AlgobalenO เหมือนเดิมนะวันนี้ผมหยิบ Allain นะมาเจอกับตัวละครที่เพิ่งปรับมาใหม่นะอย่างเทนนะ เทน patch นี้เนี่ยหลังจากที่เขาใช้ skill เนี่ยเขาจะตีแรงขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะมาลองโชว์เลนของเขาดูนะว่าจะเป็นยังไง โอเคเข้าเลนเลยนะเหมือนเดิม ตานี้มีแข็งอยู่2คนนะคือไวโอกับนาคอสนะ โอเคต้นเกมเราก็ลอยนะเราจะลองตีเขาดู มาเขาเอามาเป็น execute นะ โอเคนี่ไงมาละ ไปเลยแล้วกันอุ้ยใส่ไม่โดนมาดิ ได้นะ อุ้ยไหวอยู่นะอย่างงี้ ได้อยู่นะ มาดิ อุ้ยตายนะตายนะล็อกนะโอเคโดน โอเคอุ้ยเลือดเด้งโห ยอมยอมยอม <laughs> งี้ไม่น่าตายนะโอเคปล่อยไปก่อน ผมมี XQ นะ อุ้ยป่าโดนช่วยกัน โอ้โมเดตีกับเทน ไปปิดกันนะ นะเขาเจ็บอยู่นะ โอเคโทโร่มางี้อุ้ยล็อก ช้าไปนะโอเคโทโร่น่าจะตายนะ โอเคไล่ไปก่อน โอเคตาย ถ้าผม XQ นี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะตายป่ะผมยังไม่ XQ นะโอเคเล่นได้อยู่อุ้ยรอยออนเจ็บนะ โอ้ยเทนมา โอ้โหโอ้โหเอื้อเป็นไงล่ะโดนเทน XQ เล่นกันแล้วเรียบร้อยน่าจะตายอยู่นะสวย เทนตายนะ เดี๋ยวพอเราเกิดเราก็รีบกลับเข้าเลนให้ไวนะ เสียเลย โดน XQ ไป ตอนนี้เราก็รีบเข้าเลนก่อนนะไปเคลียร์ creep แล้วก็เดี๋ยวมาโซนมังกรให้เพื่อนนะ โอ้ไม่นะเมจจะเคลียร์ creep รอนะ โอเคเขายังไม่เคลียร์นะสวยอยู่แต่ผมน่าจะยังไม่สีนะ wave นี้ เราก็รอตีมังกรก็ได้แต่ตอนนี้ไม่น่าได้นะป่าเราอยู่บนป่าเราอาจจะเอาคลองนะเราอาจต้องลากนะแผ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดเลือด creep มันสีขาวแล้วเราไปตีเอาเทนใจเย็นเจนได้นะได้นะมาดิ โอเคเจ็บนะอย่างนี้ ใจเย็นนะตีไปก่อน ไม่ต้องรีบล็อกนะโอเคเจ็บนะโอ้ ตายยากจังอะ โหสี่ละ แรงอยู่นะ แล้วเขาจะลงมานะตอนนี้อยู่ในป้อมไว้ก่อนดีกว่าเก็บฮิวแป๊บ โอเคเขาน่าจะเปิดมังกรนะ ตอนนี้ timing ป่าเรามาแบบแรงละ ทีมเรายังไม่ลงมาเลยนะตอนนี้ คู่กลาง mage กับ roam เรารีด้วยตอนนี้ไม่น่าได้นะ ป่าเขาเปิดมังกรอยู่ด้วย เคลียร์ creep ก่อนนะผมสี่ละอุ้ยรับมังกรได้นะสวยอยู่ ไปรับกันโอ้โหไม่ทันนะ เดี๋ยวผมตี creep เล็กตัวนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปเคลียร์เลนเหมือนเดิม ฟาร์มไปก่อนนะไม่ต้องรีบมาก โอเคตายนะแล้วก็รีบกลับเข้ามาเลนเลยรีบเคลียร์เลนนะ โหมางี้จะไถไปเนี่ยโอเคล็อกขาโอเคโดนงี้น่าตายนะป้อมตีเรียบร้อยผมมีคิวนะ โอเคหลบมันตีด้วยสวยจัดเลยอุ้ยขอนิดนึง โอเคคิวโอเค
You have been defeated.
โอเคพอฆ่าได้เราก็รอไปก่อนนะเดี๋ยวคลิปมันจะมานะ ทีมเขาอาจจะเอาคองก็ได้นะตอนนี้ แต่ต้องระวังนะแมปมืดอยู่โอเครอนิออนโผล่กลางนะ ไบโออยู่บนนี่ไงนะคอนมานะ สู้ได้นะมาดิ ไม่โดนมาดิได้อยู่นะ โอเคเขาถอยอุ้ยยังไง ถอยกันนะ ถ้ายืนตีปกติผมสู้ได้นะโอเคแต่ตอนนี้รีกันนะ โอเค รีเสร็จแล้วก็รอเลือดเต็มนะแล้วก็รีบวิ่งกลับเข้าเลนให้ไว ดีนะเราเคลียร์คลิปแล้วเมื่อกี้ ทีมเขาอาจจะขึ้นไปเอาของนะแต่เมื่อกี้นาคอสเจ็บน่าจะต้องไปรีก่อนไม่ก็กลับไปฟาร์มบัฟฟ้านะ โอเคกลับเข้าเลนแล้วนะ แล้วก็เคลียร์ creep เลนเลยตอนนี้เทนได้เคลียร์ creep ก่อนนะจะได้เดินก่อนเรานะ นี่ไงเอ้ยนี่เขาตีนกอยู่นะ โอเครอนะ ผมไม่แน่ใจว่ามีคนซ้อนเปล่าโอเคนะเขาอยู่บนนะสู้ได้นะโอเคได้นก โอเคอันตีไปแล้วนะ เจ็บอยู่นะ ได้นะได้นะมาดิ สวยอยู่ เขาเจ็บนะ ตอนนี้ป่าเราอยู่บัฟแดงนะ ใจเย็นนะ รอรับคลิปรอตีไปก่อน ต้องรอล็อกเขาด้วย ผมมีไอคิวนะ ทีมเขาขึ้นบนแล้วตอนนี้ ผมกลัวผมเข้าไปไดในป้อมนี้ผมกลัวเขาไม่ตายนะจะกลายเป็นผมตายเองเลย รอนะตอนนี้ป่าเรามานะเขาน่าจะรีนะเอาเรียบร้อยรีในพุ่มด้วย โอเคน่าจะตายนะ ตายไหม เรียบร้อยไม่ตายโหป่าเราตายเองด้วย นี่เขาน่าจะเจ็บอยู่นะอุ้ย5 ทีแล้ว นะเขาตีกลางไหมเนี่ยเรียบร้อยแตกนะ เหมือนจะไม่ตีนะ สวยอยู่อู้เจ็บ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  รีอย่างเนี้ยเขาก็น่าจะไปรีเหมือนกันนะโอเคผมรีพรุ่งนี้แล้วกัน โอเคฮะ รีเสร็จแล้วก็เอาไม่ได้กลับอีกล็อกโดนตายนะเรียบร้อย <laughs> ล็อกไม่โดน ถ้าล็อกโดนเมื่อกี้ผมน่าจะฆ่าได้ละผมมีไอคิวด้วย โอเคอย่างนี้ก็เคลียร์คีไปแล้วกันโอ้เจ็บอยู่นะ ทีมเขาลงมาปะเนี่ยนาคอสหายเมื่อกี้ โอเคป่าเราเคลียร์กลางแล้ว แล้วก็ mage อยู่นะ โอ้นี่ไงนาคอส นี่น่าจะมังกรนะผมมี ulti นะ เดี๋ยวผมเคลียร์ creep เสร็จผมจะรีบมาดูนะว่าเขาตีมังกรมา ต้องรีบเคลียร์แล้วรีบรีนะโอเคเรียกกัน roam เราอยู่บนนะตอนนี้ นี่ไง mage เขาเริ่มมาแล้ว เขาอาจจะเอามังกรนะ นี่ไงเรียบร้อยมังกรไปแล้ว5 ทีนะรีบเข้าเล่นกัน โอ้มาแล้วเทนมาแล้ว เหมือนเขายังไม่รีเลือดนะถ้าดูจากใน map เหมือนเลือดเขายังน้อยอยู่เลย รีบเคลียร์ creep ก่อนนะ เหมือนเพื่อนเรามีประเด็นนะตรงนั้น ให้เตะเกือบตายนะ โอเคเคลียร์ creep เสร็จเราก็รีบไปเติมเพื่อนนะ พูดไม่ได้ละ creep เราจะมานะ เคลียร์ creep ก่อนนะถ้าเกิดจะไปนี่นะคอสเคลียร์กลางนะ เคลียร์ทีมเขาโผล่หมดแล้วนะเหลือเทนะที่ยังไม่โผล่ ต้องระวังนะเผื่อเขาดักในพุ่มโอเค โอเคฮะถ้าเขาไม่อยู่นะโอ้โหถ้าเขาไม่อยู่เมื่อกี้ผมตีป้อมมานะ เคลียร์กลางน่าจะทันอยู่นะ ไม่ก็เหลือปิ่มปิ่ม ถ้าไวโอมาเติมอีกรอบแล้วจะแตกนะป้อมกลาง ไม่มีใครมานะโอเคผมตัด creep ไปนะโอเครีบเคลียร์ creep นะ โอ้แบบมืดด้วยรีบออกก่อนดีกว่าตอนนี้เสี่ยงจัดเลย โอ้โดน อุ้ยเดี๋ยวตัวเดียวปะนี่ เคล็อกโดนนะ อุ้ยต้านทีซีเมื่อกี้ แสดงว่าตอน ulti ที่ตอนที่เทนใช้ ulti นี่น่าจะเป็นต้านซีซีนะตอนนี้ผมตีป้อมก่อนนะ โอ้ ขอสักนิดโอเคออกก่อน อุ้ยโอ้ ว่าจะ ulti ช่วยเพื่อนอยู่นะแต่ไม่ไหว น่าจะตายคู่นะถ้าเกิดเมื่อกี้ผมเข้าไป มันดิดล็อกนิดเดียวนะ โอเคทีมเราลงมาล่างนะอุ้ยสวย ถ้าดึงโดนนะเรียบร้อย กลางแตกนะ เรียบร้อยผมรอเคลียร์ creep ในป้อมนะ โอเค รอ creep มานะค่อยไปตี นาคอสตายนะ โอ้เจ็บเจ็บ เขาขึ้นเป็นตัดเลือดเลยนะชิ้นแรกตอนนี้เราก็รีบไปรีเลือดกันนะ เฮ้ยโทโร่ทำไมเดินงั้นนะเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น โอเคบนเราแตกอะนะ สวยอยู่ ตอนนี้เรายังไม่ต้องรีบขึ้นไปกันบนนะเราก็ไปกันป้อมล่างก่อนเพราะตอนนี้ข้างบนเนี่ยเรามีคนไปกันให้แล้วนะ ตอนนี้ก็รีบไปกันล่างก่อนตอนนี้เทนเขาเจ็บอยู่นะ เราต้องรอมังกรนะตอนนี้ไม่ก็เอาคองก็ได้ แต่ตอนนี้รีบไปเคลียร์ creep ก่อนนะ creep แล้วเข้าป้อมละอุ้ยเหมือนจะมีประเด็นนะเดี๋ยวเคลียร์ creep เสร็จแล้วค่อยเดินนะ โอเคไปเลย ป่าเราจะเอามังกรนะตอนนี้ โอเคโซนให้เพื่อนกันนะ โอ้โห ยังถึกเลยเทน โอเครอเคลียร์ creep นะทีมเราเปิดมังกรอยู่ carry เราขึ้นบนมานะ โอเคหายไม่ได้นะ ตอนที่เราฟัน skill หนึ่งตัวเรามันตั้นซีซีนะ โอเคได้มังกรนะโอ้เหมือนจะมีประเด็นอุ้ยล็อกโอเคสวยดึงโดนนะเมื่อกี้โอเคได้นาคอนนะ โอ้เจ็บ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 ขอตีก่อนโอ้ไม่นะไม่รอดอยู่ดี เรียบร้อย เกิดปุ๊บเราก็รีบเข้าเลนนะ โหไวโอน่าจะอยู่คนเดียวนะลงมาอยู่บน ถ้าทันแบบนี้ผมเก็บได้นะ ถึงไหมเนี่ยเรียบร้อยโดนผมจริง เรียบร้อยล็อกโดนนะ สวยโอเคได้ไวโอนะแต่เสียดายนะป้อมแตก โอเคเคลียร์ creep กันนะ
แม่กำลังไปนะ อุ้ยอะไรมาว่ะชิบหายแล้วล็อกขาไหมเนี่ย หนีได้ไหมโอ้
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ตายแบบฮีโร่อ่ะ
เคลียร์ creep เสร็จแล้วก็รีบไปออกกับเพื่อนนะ เอาเทนมานะ โอเครอนะ เอามางี้ มาดิตีได้นะโอเคฟันโดนล็อกโดนนะ สวยมีคิวนะเรียบร้อย อย่างนี้น่าจะได้ป้อมล่างนะ
You have been defeated.
นี่อะไรมันเกิดแล้วอ่ะ <laughs> สู้มันไม่ได้อ่ะ
อย่างนี้ผมน่าจะได้ป้อมล่างนะทีมเขาตาย2นะแล้วเมื่อกี้ล่าสุดเขาอยู่ตรงกลางนะ โอเคได้ป้อมนะ โอเครอตีป้อมนะครับ ไปเลย แต่ทีมเขาน่าจะกำลังมานะแต่ทีมเรามาซ้อนเหมือนกันนะได้อยู่ โอเครอล็อกโอเคล็อกโดนเรียบร้อย อู้เจ็บนะเจ็บนะโอเคได้ลอริออนเรียบร้อย โอเคได้โทโร่อีกตัวไหมเนี่ย โอ้ตันทีซีน่าจะตายอยู่นะสวย
พี่ไม่น่าทันนะ แบบน่าจะเก็บได้อยู่
Your tower has been destroyed. Shut down.
เราดันต่อได้นะแบบนี้แต่ต้องมีคนไปกันนะโอเคเมทเราไปกันแล้วนะ ผมจะไปทำคลิปกลางมาก่อนนะ แล้วเอาป้อมกลาง โอเคเวทฟ้าก่อนนะโอเค carry ไปนะ สวย ตอนนี้ทีมเราเหมือนจะไปเอากลางนะผมจะรอดันป้อมขวานะ ถ้าไวโอมาอีกนิดนึงผมได้นะ ชิ้นต่อไปผมขึ้นเป็นดาบแดงนะ โอเคฮะ รอก่อนนะ ทำคลิปขวากันโอเคต่อเทนกันนะ อู้เจ็บนะเจ็บนะอุ้ยล็อกไม่โดนเรียบร้อยออกก่อนนะไปทำคลิปกัน จะได้ขึ้นบ้านง่ายๆนะ โอเค ทำคลิปก่อนนะตอนนี้ ทีมเราเอากลางได้ละ สวยอยู่ เหมือนจะมีไฟนะ โอเคเคลียร์คลิปเสร็จรีบไปออกกับเพื่อนนะ โอเครอมาแล้วรอมาแล้วโอเคเทนตายนะ เฮ้ยล็อกขาโดน โอ้เจ็บนะนาคอส เล่นต่อไม่ได้นะโอเค โทโร่ตายอีกตัวนะ ทีมเขาไม่มีตัวยืนเลยนะตอนนี้ เฮียได้ป้อมขวาอยู่เราโซนให้เพื่อนนะ โอเคได้ทั้งกลางทั้งขวานะ โห โอเคมีคองนะเบาอยู่ดีเอาคีปมาก่อนนะ โอเคดันคีปไปให้เพื่อนนะ รีบไปออกเพื่อนกันตอนนี้อุ้ยขวามีประเด็นไปซ้อนกันนะ ไป เอาเวลก่อนนะเรียบร้อยถึง โอ้ยกโอ้โหฟิกเกอร์ออกไปนะ ไม่ได้อยู่นะ อู้ตายอย่างนี้เรียบร้อยน่าจะออกนะเรียบร้อยไม่ทันนะโอเคฝากด้วยนะเพื่อน ที่เหลือให้ทีมมาทำต่อนะ อุ้ยโอ้ให้เตะลำ โอ้สวยอยู่นะ โอ้นาคอนไม่ตาย ยังไงช็อตนี้ โอ้ <laughs> แก๊กเรา1-2อยู่ตอนนี้เรียบร้อยตายนะอุ้ยเมดักยังไง อุ้ยไม่โดนเรียบร้อยนะ เกิดปุ๊บเราก็รีบไปดูมังกรนะเพราะเมื่อกี้เราตายนะทีมเขาอาจจะเปิดมังกรก็ได้รีบไปดูนะ โอเคเทนอยู่บัฟแดงนะ โอเคมาดิ น่าจะอยู่คนเดียวนะ โอเคโอ้มาดิเพื่อนผมมาซ้อนนะ เจ็บนะเจ็บนะโอเคน่าจะได้เทนเคล็อกโดนเรียบร้อย
ไปแล้ว โอ้โห
You have been defeated.
โอเคครับตอนนี้เราก็ไปรีเลือดก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปออกับเพื่อนนะ โอเค ไปรี โอเคครับ เลือดเต็มมันก็ไปเลย แต่ตอนนี้ต้องระวังนะทีมเขาไม่โผล่เลยเงียบหมดเลย ระวังป่านะตอนนี้เขาอาจจะดักเราอยู่นะ วันหนึ่งไปทำคลิปก่อนนะเนี่ยนาคอสโผล่นะโอเคดึงโดนแบบนี้ได้นาคอสนะ สวยครับ โอเคตอนนี้ต้องระวังนะทีมเขายังไม่โผล่หมดนะโอเค นี่ไงโผล่หมดแล้วนะ ผมทำคลิปมาแล้วนะ โอ้อย่างนี้ผมจบได้นะถ้าเกิดไม่มีใครมากันเนี่ย โอเคเมจเขาตายด้วยนะ เหมือนทีมเราจะไปเอาบนนะผมทำคลิปกลางมาก่อนนะ โอ้เทน มาดิได้อยู่นะ โอเคล็อกโดนมาดิ ผมมีไอคิวนะ สวยเทนตายนะ
Your tower has been destroyed.
โอ้โห
You have been defeated.
เฮ้ยแพ้สู้ Allain ไม่
ได้ว่ะ
โอเคทีมเขาใต้3นะผมไปทำคลิปขวากันนะ คลิปเข้า3ทางเลยสวยอยู่อย่างนี้น่าจะจบได้นะ โอเคเราทำคลิปนะ คลิปกลางเข้านะผมจะไปตีป้อมกลางนะ โอ้ไบโอมางี้เรียบร้อยโดน โอเคเพิ่งเกิดเรียบร้อยไบโอตายนะ ออกได้นะอู้เจ็บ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  โอเคคลิปบนจะเข้านะผมก็รอเคลียร์คลิปก่อนนะเอา3ทางนะ แบบนี้น่าจะจบได้นะโอเค รอคลิปเข้านะค่อยไปตีป้อม โอเคคลิปเข้าละตีป้อมนะ โอเคจบได้นะแบบนี้เขาตาย3เรียบร้อยเอาบนก่อนนะ จบได้ไหมเนี่ย โอเค คลิปเข้านะโอเคตาย4เรียบร้อยอย่างนี้น่าจะจบนะ เรียบร้อย ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีข้อแนะนำหรือข้อเสนอแนะอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ